สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นปลัดขิกนะครับหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับนี่นะครับ เนื้อเงินนะนะครับนอนกล่องมาเดิมๆนะครับเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆอึ๊บ นี่นะครับ ก็นะครับคือ ถ้าใครนะนะครับถ้าใครเล่นเครื่องรางแบบสายปลัดขิกนะครับนะ ผมว่า ทุกคนต้องรู้จักนะครับปลัดขิกของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับเนาะเพราะของท่านนะครับพูดตรงๆนะครับมี ประสบการณ์เยอะแยะมากมายอีกรูปหนึ่งนะครับเนาะนี่นะครับเป็นประสัตเอเป็นปลัดขิกยุคกลางๆที่น่าใช้อีกรูปหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับต่อโค้ดนะครับเนาะนี่นะครับ ก็นอนกล่องมาเดิมๆนะครับ ก็ตอนแรกนะครับเนาะสำหรับผมนะครับที่ทำให้รู้จักปลัดขิกของหลวงพ่อพ่อยิดเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยแบบ แบบอยู่กับสมาไอ สภากาแฟนะครับเนาะอยู่กับป้าป๋านะครับเนาะป้าป๋าคนแก่ๆเขาจะแบบเล่นพระเก่านะครับเออ นะครับแต่นะครับเขา เขากลับพกปลัดขิกของของของหลวงพ่อยิดกันครับนะครับในในกุญแจรถใน กล้องส่องพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ผมก็เลยเฮ้ยนะครับหลวงพ่อยิดท่านเป็นแบบ เกจิยุคกลางๆแต่ทำไมป้าป๋าแก่ๆเขาแบบเขาใช้กันนะครับเนาะแสดงว่าของท่านมีประสบการณ์มาเนิ่นนานนะพี่นะนะครับผมเลยแนะนำนะครับว่านะครับ ปลัดขิกของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับเนาะเป็นปลัดขิกที่ น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะนะครับมาแนะนำบอกกล่าวกันนะครับเนาะ และรุ่นนี้นะครับเนาะก็คือปีสามแปดเนี่ยนะครับเนาะถือเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับเนาะที่ทัน รุ่นเสริมบารมีเนี่ยนะครับคือทันหลวงพ่อยิดปลุกเสกนะครับเนาะเป็นรุ่นสุดท้ายท่านนะครับเนาะนี่นะครับ เราก็นะครับเนาะนะครับ นี่นะนะครับเราก็มาดูแนวทางการเล่นหาไหมครับนะ ปลัดขิกหลวงพ่อยิดรุ่นเสริมบารมีนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับเนาะเนื้อเงินผสมเห็นไหมครับนี่นะ วันหน้าเดียวกันเลยไหมครับนะขาวๆนะครับเนาะ นี่นะพี่นะครับ นี่เนาะ นะครับนี่นะรุ่นเสริมบารมีก็เล่นทั่วๆไปนะครับเนาะ นะครับพอได้เดิมๆครับนอนกล่องมาเลยนะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะครับผมนะ ปลัดขิกหลวงพ่อยิดนะครับรุ่นเสริมบารมีนะครับอย่างที่บอกไปนะครับผม นี่นะพี่ นะครับ ก็นะครับ ปลัดขิกของหลวงพ่อยิดเนี่ยนะครับที่ที่เราอาจจะได้เคยได้ยินกันนะครับนะว่านะครับ ปลัดขิกบินได้นะครับนะปลัดขิกบินได้นะครับเนาะ นะครับคนที่ไม่คือคนที่ไม่เคยได้ยินอาจจะแบบอะไรวะปลัดขิกบินได้นะมันมี มันมีเรื่องเล่านะหรือมันมีตำนานแล้วกันนะครับมันมีเรื่องเล่านะครับเพราะมันไม่ได้นานนะครับก็หลวงพ่อยิดท่านก็ยุค กลางๆนะครับท่านเป็นเกจิยุคปีสองกว่าสามกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบก็น่าจะยุคหลวงพ่อเปิ่นนะครับหลวงพ่อสุด นะครับหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อสุดหลวงปู่ดูประมาณนี้นะครับน้องท่านเป็นเกจิยุคยุคนี้นะครับเนาะ นะครับทำไมถึงว่าปลัดขิกบินได้นะครับก็สมัยนั้นนะสมัยนั้นนะครับนะมันมีทหารอากาศครับนะครับมันมีทหารอากาศขี่ขับเฮลิคอปเตอร์นะครับเนาะ ขับขับขับฮอครับเนาะนะครับแล้วมาขับผ่านวัดนะครับเนาะ นะครับ เขาขับผ่านวัดครับแล้วมันมีแล้วเขามองเห็นแบบว่า วัสดุนะครับเป็นเป็นกลุ่มวัสดุชนิดหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มวัสดุชนิดหนึ่งนะครับเนาะคือลอยเกาะกลุ่มกันอยู่บริเวณนั้นนะครับแล้วเขาก็ไปดูนะมันเป็นปลัดขิก นะครับมันเป็นปลัดขิกครับนะครับนี่แหละครับปลัดขิกบินได้มันเป็นปลัดขิกคือเป็นกองและเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มก็คือเขาบอกว่าหลวงพ่อยี่เนี่ยเสกจนปลัดขิกบินได้นะครับนะนะครับมันเป็นกลุ่มครับแล้วก็แล้วก็ไอ ทหารอากาศท่านเนี้ยเขาก็จำพิกัดตรงนั้นไว้นะครับว่าตรงนั้นมีวัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับเขาเห็นครับนะครับเขาเขาเขาเห็นเขาก็ ขับทำภารกิจต่อไปนะครับแต่เขาจำพิกัดตรงนั้นไว้นะครับแล้วเขาก็ด้านด้นมาเขาด้านด้นมาหาหลวงมาหาหลวงพ่อพ่อยิด แล้วก็รู้จักอ่าท่านท่านมีปลัดขิก ก็มาทำความรู้จักมากราบมาฝากตัวเป็นศิษย์นะครับแล้วก็เช่าเช่าบูชาปลัดขิกไปใช้นะครับเนาะอันนี้แหละครับเนาะที่มันบอกติดปากคนเล่นเครื่องรางต่อๆมานะครับว่านะครับเนาะ ปลัดขิกบินได้นะครับเนาะปลัดขิกหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับเนาะนะครับเราก็มาบอกกล่าวกันนะครับเนาะ ของดีที่นะครับ ที่มีพุทธคุณนะครับนะของดีที่เขาใช้กันมานมนานนะนี่นะอันนี้เป็นบอกกล่าวกันนะครับเนาะ นะครับ เพราะของดีนะครับเนาะ <coughs> นะครับ พระเครื่องนะครับที่แบบว่าเล่นมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับเนาะนะครับ เขามีราคาเพราะอะไรครับเขามีราคาเพราะประสบการณ์ครับนะครับออกมานานนะครับเนาะ ออกมานานคนนั้นใช้แล้วใช่ไหมครับ คนนั้นใช้แล้วมีประสบการณ์เหมือนพูดง่ายๆเหมือนเหรียญหลวงมีมีเหรียญหลวงพ่อไปเห็นไหมครับที่ ที่ เฉลิมอยู่บำรุงนะนะครับที่เขาจะไล่เช่าบูชาให้ คนในครอบครัวใช่ไหมครับเขามีประสบการณ์ครับนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอย่างเงี้ยนะหนังไม่ดีอย่าเที่ยววัดหนังเขามีประสบการณ์ครับผู้เผือกสาลีโขอย่างเงี้ยนะครับ นะครับพ่อไปกำแพงนะครับผมมีประสบการณ์ครับนะครับแล้วก็บางคนที่แบบพระบางองค์ก็ใช้แล้วดวงดีถูกหวยใช่ไหมครับได้มาเราก็อยากจะให้คนที่ลูก คนที่เรารักใช้นะครับเนาะลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันเป็น ประสบการณ์ครับแล้วก็ออกมาเนิ่นนานนะครับออกมาเนิ่นนานมาทำให้ของสิ่งนั้นอ่ะมีมูลค่านะครับเหมือนกันครับนะครับเหมือนชิ้นนี้เหมือนกัน นะครับเนาะเราเล่นเพราะเขามีประสบการณ์ครับนะครับแต่ทุกวันนี้เล่นกันเหมือนแบบ มันเป็นพาณิชย์เต็มตัวไปหน่อยนะนะครับเนาะนะครับพระยังไม่ออกเลยครับนะครับ ประสบการณ์ก็ยังไม่มีนะครับพระจริงๆก็ยังไม่ออกยังไม่เสกครับนะครับแต่ราคา ราคาขึ้นเป็นหุ้นไปเลยนะครับมันก็ผิดผมว่ามันผิด จรรโลงผิดสิ่งที่มันเคยเป็นมานะ นะครับอันนี้ผมก็บอกกล่าวกันนะครับเนาะ ก็มาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็น ปลัดขิกหลวงพ่อยิดนะครับวัดหนองจอกเนื้อเงินนะครับแล้วก็นะครับอย่างที่บอกไปนะครับนอนกล่องมาเดิมๆนะครับเนาะชิ้นนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็นี่นะครับเนาะเนื้อเงินครับนะครับเนื้อเงินผสมนะครับ ผสมอย่างอื่นด้วยนะนะครับก็ตามหลักนะครับ แต่เขาแก่เงินนะครับแล้วก็เลยเรียกว่าเนื้อเงินนะครับก็ขาวๆนะครับเนาะต่อโค้ดนะวีครับใช่ไหมครับ พระสมัยใหม่นะครับสมัยปีสามกว่าก็นิยมเนี่ยนะครับต่อโค้ดนะพี่นะ นะครับต่อโค้ดนะครับมันก็เลยมีการดูคงดูโค้ดประกอบนะพี่นะครับ นี่นะครับผม ก็ถึงยุคนะครับถึงยุคนะครับเนาะถึงยุคอยู่แล้วล่ะนะครับเนาะแล้วก็แท้ดูง่ายตรงที่นะครับนอนกล่องมานะครับนอนกล่องมาบ้านๆเดิมๆนะนะพี่ นี่นะ เนี่ยนะครับเนาะ เป็นเงินผสมนะพี่นะเห็นไหมครับมีทองเหลืองทองอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ สูตรการผสมโลหะนะครับเนาะสัตตะนวะเบญจะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ห้าเจ็ดเก้านะครับนะครับ นี่นะครับ ผมว่านะครับน่าจะมีโลหะเก่าผสมด้วยนะเห็นไหมครับดูมีความเก่านะครับเนาะ นะครับแต่นะครับโลหะเก่ามาผสมเนี่ยนะครับเนาะเห็นไหมครับ มันจะมีความเก่าจริงครับแต่คราบไคลต่างๆเห็นไหมครับมันจะไม่มีนะครับมันจะไม่เก่าจริงเหมือนตรงยุคนะครับคราบไคลความเก่าก็คือวิธีการสร้างนะครับเนาะวิธีการสร้างพระนะพี่ นะครับที่เห็นไหมครับ รอยมุงรอยไหม้ก็ยังดูใหม่นะครับเพราะพระปีสามแปดนะครับเนาะ นะครับพระปีสามแปดถ้าเปรียบเทียบก็เหมือน ก็เหมือนพวก ฟ้าคำลนนะนะครับหลวงหลวงไอ้หลวงพ่อเงินนะครับฟ้าคำลนนะนะครับเนาะ สามสองนะปีสามสองนะใกล้ๆกันนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่นะพี่นะ นะครับ ก็อึ๊บ นะครับก็ช่วงนี้ <laughs> โอ้เริ่มต้นปีมาผมก็แบบมึนๆงงๆกับชีวิตเลยนะนะครับก็ เมื่อวานที่ถ่ายคลิปไปก็ ก็เมื่อวานนะครับคือวันเสาร์นะครับ คือวันเสาร์ผมแบบฟันผมแตกนะครับเนาะฟันผมแตกครับนะครับผมก็เลยไปถอนฟันนะครับ จะไปถอนฟันนะครับแล้วตอนนี้มันไปถอนละมันถอนไม่ได้ครับก็คือความดันผมสูงนะครับ ความดันผมสูงครับนะครับก็เลย พวกหมอคือหมอฟันนะครับนะเขาคือเขาก็เลยแนะนำให้ผมไปโรงพยาบาลนะครับเนาะไปโรงพยาบาลไปเช็คดูนะครับก็เมื่อวานนะครับผมไปส่งลูกเรียนเสร็จ แปดโมงครึ่งนะครับขึ้นไอ้ขึ้นสอบตอนแปดโมงครึ่งนะครับเนาะผมก็เลยอ่ะ ก็เลยเลยไปโรงพยาบาลนะครับก็จริงๆครับนะครับก็ได้ ไปคือผมไปถอนฟันนะครับนะครับ ก็ไล่โรคความดันขึ้นมาเพิ่มอีกอย่างนะครับเนาะ เขาบอกก็ไปถามหมอเกิดจากอะไรก็ตามอายุนะครับเนาะผมก็สี่สิบ สี่สิบสี่แล้วนะนะครับเนาะก็ตามอายุนะครับ ก็ได้ความดันสูงมาก็ได้ยามา ยามากินก็เมื่อวานนะครับ แล้วมันกินใหม่ๆ มันก็เลยแบบ เนาะมันกดความดันเราไว้นะครับ มันก็เลยแบบ ไอ้นี่นะครับเนาะก็เลยแบบมึนๆงงๆหน่อยนะนะ ที่เมื่อวานเรื่องถ่ายคงถ่ายคลิปที่มาถ่ายตอนเย็นก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับเนาะมันก็เลย นะครับ ปีใหม่เริ่มปีใหม่ก็ได้มานะครับไอสิ่งที่ดีๆได้มาแบบได้นู่นได้นี่มันก็ดีใจนะครับแล้วได้โรคเพิ่มมาผมก็เลยแบบยังงงๆกับมันนะครับนั่นก็เลยแบบยังไม่ค่อย <laughs> ยังไม่ค่อยมึนๆเพราะปกติผมไม่มีโรคประจำตัวนะครับเนาะก็มีอะไรประจำตัวเข้ามาใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆมันก็เลย นะครับ ก็เลยยังขอพับตัวนิดหนึ่งนะพี่นะมันหัวยังไม่ <laughs> คิดอะไรไม่ออกนะครับเนาะนะครับ แต่ก็นะครับเนาะเรา เราแบบ เราคลองสติเราคลองใจได้ดังเดียวนะครับเนาะร่างกายเรามันก็ยังว่านะครับเนาะ มันก็มีเสื่อมนะครับเนาะร่างกายเราก็ต้องปล่อยไปตามหมอนะพี่เราก็ทำได้เท่านั้นนะนะ นะครับ มันก็ป้องปล่อยวางนะนะครับ มันก็มันก็ปล่อยวางได้จริงนั่นแหละนะครับ เราก็พยายามแต่บางทีใจเรามัน มันแย้งกับตัวเราเองนะครับ เราก็ต้องฝึกนะครับ เพราะเราก็ไม่ได้แบบ สำเร็จอะไรมากมายนะครับ เราก็แค่พยายามนะครับ พยายามที่จะเรียนรู้นะครับเนาะนะครับพี่ๆนะครับเนาะ ก็โอเคนะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนั่นแหละนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ